สวัสดีครับ นะครับ วันนี้ผม โจเข้แดงนะครับ จะออกมาติดตามผลนะครับ การฉีดคู่ดกบวกไวโทนิค ในแปลงพริกนะครับ ของแม่ทิวเนาะ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป สัมภาษณ์แล้วก็ไปดูแปลงแม่ทิวกันนะครับ ตามโจมานะครับ สวัสดีครับ นะครับ อันนี้ก็เจ้าของแปลงพริกที่เราได้ทดลองฉีดไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยว รบกวนแม่ถือผลิตภัณฑ์นิดหนึ่งนะ เดี๋ยวยังไงให้แม่แนะนำตัวก่อนนะครับ ว่าแม่ชื่ออะไรแล้วก็อยู่หมู่บ้านอะไรนะครับ
ค่ะดิฉันชื่อนางทิวศรีแสง อยู่บ้านดอนตาหนิ่งน้อยหมู่ที่10ตำบลสระจระเข้ค่ะ
ครับอำเภอด่านขุนทด
อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา
ครับ อันนี้แม่วันที่ผมมาทดลองฉีดให้แม่แล้วก็ทิ้งไว้ให้แม่ฉีดอีกเนาะ
ค่ะ
ครับ ก่อนฉีดเนี่ย พริกมีอาการยังไงบ้างครับ
มันก็ตอนนั้นต้นมันก็น้อยกว่านี้แล้วก็ยังไม่ทันจะติดเม็ดนะคะติดดอกก็ยังไม่มาก แล้วตอนนี้พอฉีดตัวนี้ไปก็ ติดดอกดอกเยอะดีค่ะ
ตัวคู่ดกบวกไวโทนิคเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้เราก็แม่ก็กลับไปซื้อ
ไปซื้อที่ร้านอีกมาอีกรอบหนึ่ง
ซ้ำ ครับร้านสุนันท์การเกษตรใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ หลังจาก ที่ฉีดคู่ดกบวกไวโทนิคไปแล้วนะครับ ก็ผลก็คือ ติดดอกดี
ค่ะ
ลูกดก นะครับ
แล้วก็ดอกก็เหนียวดี
อะไรนะครับ
ดอกก็ไม่ร่วง
ดอกไม่ร่วงด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เปรียบเทียบกับการทำรุ่นที่แล้วเนี่ย ถือว่าเพิ่มผลผลิตขึ้นไหมครับรอบนี้
เพิ่มค่ะ
ครับ หลังจากใช้คู่ดกบวกไวโทนิคนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูในแปลงกันนะครับ ว่ามันดกขนาดไหนแล้วก็ ดอกมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันในแปลงครับเดี๋ยวให้แม่ พาไปดู
นี่นะคะ
นี่นะครับ ดก
มันก็จะดูดี
ดอกไม่ร่วงนะแม่เนาะ
จ้ะ
ติดดอกดี ปกติถ้าไม่ได้ฉีดตัวเนี้ย ทำครั้งที่แล้วก็ดอกร่วงมีอาการดอกร่วงเหมือนกันใช่ไหมครับ
มีค่ะ
พอฉีดคู่ดกบวกไวโทนิคแล้วดอกไม่ร่วงเนาะ
ก็ดีค่ะเนี่ย
ฮะ อยู่นะครับ พริกดก
อันนี้อัมพวาโก
พันธุ์อะไรนะครับแม่
พันธุ์อัมพวาโก
อภวาโก ครับ นะครับ อันนี้ก็ผมมาสัมภาษณ์แม่ทิวเนาะเป็นคำยืนยันจากผู้ใช้จริงนะครับ คู่ดกบวกไวโทนิคนะครับสำหรับ เกษตรกรท่านใดนะครับ ต้องการอยากเพิ่มผลผลิตนะครับ ก็แนะนำตัวนี้นะครับ คู่ดกบวกไวโทนิคนะครับผม ครับส่วนสำหรับในพื้นที่อำเภอด่านขุนทดก็หาซื้อได้ในร้านสุนันท์การเกษตรนะครับ ครับสำหรับวันนี้โจกับแม่ทิวนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับ EP หน้านะครับ โจจะพาไปดูแปลงไหน นะครับ ติดตามได้ในเพจเกษตร ผสมผสานเคมีอินทรีย์นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ